สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่างวิจิตรเช่นเคยนะครับวันนี้ได้ ทรงหัวเห็ดนะครับมาฝากเป็นหัวเห็ดง่ายๆนะครับ มาฝากกันมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าข้างในนะครับข้างในลูกค้าเขาเปิดไว้รอแล้วนะครับปกติผมจะใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับอันนี้เขาเปิดไว้เลยนะครับ ตอนแรกเขาว่าจะตัดเอง ตัดแล้วกลัวไม่สวยนะครับก็เลยไม่ช่าง เพิ่มเติมให้นะครับ เป็นทรงหัวเห็ดง่ายๆ ก็ทำไปตามรอยเดิมนะครับคือถ้าเป็นใช้ฟันรองเบอร์สองผมก็จะไล่ประมาณนี้นะครับ สอดเข้าไปข้างในนะครับถ่ายออกก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาตัดมาให้แล้ว ตัดข้างในออกมาให้แล้วนะครับ เราก็ดูมุมขวาแล้วก็มาดูมุมซ้าย ถ่ายไปตามรอยเดิมครับเอา ใต้มุมผมนะครับคือถ้าเป็น รองทรงเราธรรมดาก็จะเป็นประมาณรองทรงกลางนะครับเอาใต้มุมผมลงมา ความสูงนะครับแต่ว่าเราเปิดข้างในออกตัดเฉพาะข้างล่างนะครับ เหมือนเราตัด undercut ไปอย่างนั้นนะครับเอาออกเฉพาะข้างล่างนะครับข้างบนเอาไว้ แล้วเรามาสร้างกรอบทรงนะครับ อันนี้เอาตาม รอยสั้นข้างหน้าเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเขาตัดมาข้างหน้าก็แหว่งมานิดนึงนะครับเราก็เลยเอา ยกไปตามรอยนั้นเลยนะครับปกติผมก็จะต่ำลงมานิดนึงนะครับประมาณหางคิ้วนะครับ อันนี้ลูกค้าตัดมามันสูงขึ้นไปนิดนึงสำหรับผมผมว่ามันสูงไปนิดนึงนะครับ ผมข้างหน้าเขาสูงเราก็เลย สร้างกรอบทรงไปตามที่เขาตัดมาเลยนะครับ วิธีทำนะครับเพื่อนๆที่กำลังเรียนตัดผมอยู่หรือว่าเพิ่งจบใหม่ๆก็ดูไปเลยนะครับ วิธีเชื่อมกรอบทรงนะครับเอาปลายหวีเชื่อมไปเลย ด้านซ้ายก็เหมือนกันครับเราหวีช้อนเข้าไปคว่ำหน้าหวีลงนะครับอ่าคว่ำฟันหวีลงแล้วก็ สอดเข้าไปแล้วยกขึ้นกลับทางนะครับ ตอนสอดคว่ำลงนะครับตอนหงาย ตอนงัดขึ้นมาหงายหวีหงายฟันหวีขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงผมมาตัดเลย ตอนสอดคว่ำฟันลงนะครับ คว่ำฟันหวีลง ส่วนด้านหลังนะครับ หวีช้อนเข้าไปยกขึ้นเห็นไหมครับมันไม่มีรอยเราก็ยกใหม่แล้วก็ช้อนใหม่สอดเพิ่มขึ้นนิดนึงสูงขึ้นไปนิดนึง นะครับสอดขึ้นไปยกขึ้นเห็นไหมครับมันจะมีรอยนะครับสอดไปอีกยกขึ้นให้มันชัดเจนขึ้นเห็นไหมครับจะมีรอยอยู่ แล้วเราค่อยช้อนฟันปัตเตอร์เลียนเข้าไป ด้านหลังนะครับถ้าด้านหน้าเป็นฟันรองเบอร์สองนะครับด้านหลังผมจะเอาเบอร์สามนะครับฟันรองเบอร์สาม เห็นไหมครับมันจะเป็นรอยแสกอยู่ผมแล้วก็ไถตามไถไปจนชนเลยนะครับ ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับไถไปจนชนเลยนะครับ ไปชนเส้นนะครับ ที่เรายกขึ้นเห็นนะครับขาวๆนะ ช้อนเข้าไปจนชนเลยนะครับ อ่าด้านขวาก็เหมือนกันนะครับช้อนเข้าไปให้ชนเลยชนกรอบข้างล่างเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเชื่อมกรอบทรงต่อนะครับ ใช้หวีซอย ช้อนเข้าไปเลยนะครับ ที่ใช้หวีซอยนะครับเพราะว่ามันแข็งแรงนะครับมันแข็งแรงมากนะครับ มันจะไม่อ่อนเวลาเดินเจอผมหนาๆนะครับ ในกรณีผมหนาผมจะใช้ หวีซอยช้อนเข้าไปยกขึ้นตัดออกเลยนะครับ มันแล้วแต่ทรงนะครับมันก็ไม่เสมอไปนะครับแล้วแต่ ความเหมาะสมของงานเรานะครับ อยู่ในขั้นตอนของการสร้างกรอบทรงด้านหลังนะครับ ใช้หวีซอยสอดเข้าไปนะครับยกขึ้นตัดปลายออก กรอบทรงเริ่มชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาช้อนเอา ขอบด้านล่างนะครับโดยใช้ฟันรองเบอร์สามนะครับสอดเข้าไปนะครับ เอาให้เลย ขอบผมส่วนนอกนะครับ ช้อนเข้าไปข้างในเลยนะครับ สอดเข้าไปข้างในนะครับ ให้เลยกรอบผมส่วนนอกนะครับ มันจะได้เป็นชั้นมันจะได้เป็นเห็ดคุมหัวเรานะครับ ต้องการกะลาครอบต้องการเป็นเห็ดนะครับเราก็ทำให้นะครับ ในกรณีนี้นะครับถ้าข้างหน้าเขาไม่ตัดสั้นขึ้นมานิดนึงผมก็จะถอยข้างหน้าลงนิดนึงนะครับ เพื่อว่าด้านหลังกับด้านหน้ามันจะได้ เชื่อมกันพอดีนะครับแต่นี้ถ้าเราด้านหลังขึ้นใส่นะครับมันก็จะสูงเกินนะครับ สำหรับผมผมมองว่ามันจะสูงเกินไปนะครับ มันก็เลยจะออกมารูปแบบนี้นะครับ มันจะโค้งนิดนึงนะครับ ปกติจะเป็นกะลาเลยนะครับสไตล์ของช่างวิจิตรจะเป็นกะลาเลยนะครับอันนี้ก็ ข้างหลังก็หย่อนมานิดนึงนะครับเพราะว่าข้างหน้ามันขึ้นสูงเกินไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดังใจเราเฉยๆนะครับ อันนี้ลูกค้าด้านข้างลูกค้าเขาตัดมาให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บรายละเอียดนะครับด้วยหวีเล็กนะครับ เก็บขอบสร้างขอบ สร้างความชัดเจนไปเลยตอนนี้ ด้วยหวีเล็ก วิธีทำงานเพื่อนๆท่านผู้ชมก็ดูไปเลยนะครับ คว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนลงนะครับเส้นไหนที่โผล่มานะครับ แตะเบาๆนะครับอย่าลงลึกเดี๋ยวมันจะไปถึงเนื้อผมด้านล่างนะครับเราแตะเบาๆแตะเฉพาะขอบนะครับ แต่งขอบให้เสมอกันนะครับ ด้วยวิธีคว่ำ ฟันปัตเตอร์เลียนลง แตะเบาๆนะครับแตะเฉพาะขอบ ถ้าไปปล่อยลงลึกก็ไปโดนข้างล่างเลยนะครับ เชื่อมนะครับด้านหลังไปหาด้านหน้านะครับใช้วิธีตะแคงหวีนะครับ ช้อนเข้าไปตะแคงเอาให้สันหวีไปตรงกับกรอบทรงนะครับแล้วเราค่อยตัดออก อันนี้เป็นหัวเห็ดสไตล์ช่างวิจิตรนะครับจะออกมาแบบนี้นะครับ วิธีทำงานของช่างแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับท่านก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับชอบสไตล์นี้ชอบวิธีการทำงานแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หัวเห็ด มันมีอาจจะมีหลายวิธีทำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราลองเอาไปใช้ลองดูนะครับ ชอบสไตล์นี้ก็ลองเอาไปใช้ลองดูว่ามันจะทำง่ายไหมนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับลองหลายๆช่างนะครับคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง หลากหลายช่างนะครับ ที่เข้ามาแบ่งปันความรู้ให้เรานะครับลองหลายๆท่านเลยนะครับอันไหนที่มันเหมาะกับเราเอาคนนั้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเก็บรายละเอียดกรอบทรงเป็นที่ เรียบร้อยแล้วครับด้านหลังจะออกมาประมาณนี้นะครับก็เก็บรายละเอียดด้านข้าง ฝั่งซ้ายอีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็เสร็จเลย วิธีเก็บผมด้านหน้าทำยังไงนะครับมันถึงจะตรงดีนะครับเดี๋ยวช่างวิจิตรจะทำให้ดูนะครับ ขอบมันจะบานใช่ไหมครับ ขอบจะบานเราเก็บขอบครับด้วยกรรไกรฟันปลาซอยเฉพาะขอบนะครับตรงที่บาน เป็นซอยเฉพาะที่เลยตรงไหนที่บานๆมันงอนๆมันบานออกมานะครับเราใช้กรรไกรฟันปลาซอยเฉพาะเห็นไหมครับ มันจะกลืนกันลงไปเลยนะครับจากนั้นนะครับด้านหน้าเรามาตัดเป็นหน้าม้านะครับเป็นกะลาครอบนะครับ ใช้กรรไกรฟันปลานะครับ ซอยย้ำๆเลยซอยเหมือนเราใช้กรรไกรซอยนะครับ ผมก็จะบางลงเฉพาะนะครับคือเราซอยเฉพาะส่วนที่เราจะเอาออกเห็นไหมครับมันจะออกมาอย่างนั้นเลย ความวูบวาบก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ทำใจเลยถ้าเป็นช่างวิจิตรมาต้องมีวูบวาบนะครับ <laughs> ก็ขออภัยในความไม่ชัดเจนนะครับ ก็พยายามเต็มที่แล้วก็ได้แค่นี้แหละครับมาฝากกันแค่นี้นะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับผมใช้กรรไกรฟันปลาตัด มันจะทำให้เรานะครับเก็บปลายผมได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะตรงขึ้นนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ลองดูนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับที่กำลังเรียนตัดผม เป็นอีกแนวทางหนึ่งมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นทรงหัวเห็ดนะครับสไตล์ช่างวิจิตร เส้นไหนยังโผล่มาก็ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบเก็บอีกนิดนึงนะครับ เก็บอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วนะครับข้างหน้ามันบานใช่ไหมครับเราก็มาใช้กรรไกรฟันปลา ซอยเก็บเฉพาะปลายผมนะครับ ตรงไหนที่มันบานตรงไหนที่มันงอนขึ้นมานะครับเห็นไหมครับใช้กรรไกรฟันปลาเก็บเฉพาะปลายผม ถ้ามีโผล่มาเราก็ใช้กรรไกรฟันปลาเก็บ ปลายนะครับ มันจะเป็นชั้นน้อยมากนะครับอาจจะมีชั้นบ้างแต่ว่ามันจะน้อยลงนะครับ เห็นไหมครับตัดแป๊บเดียวนะครับเรียบร้อยเลย หัวเห็ดสไตล์ช่างวิจิตรนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ รูปร่างหน้าตาหัวเห็ดสไตล์ช่างวิจิตรก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ